ฝนตกมาช่วงเย็นๆ2 วันติดต่อกันนะคะทำให้พื้นดินชื้น ดินอ่อนตัว ต้นกล้วยต้นนี้ล้มมาเมื่อคืน เพิ่งมารู้เมื่อเช้าตอนที่จะมาฉีดพ่นสูตรเร่งดอกบำรุงใบบำรุงผลนี่แหละค่ะ เพื่อนมาดูรุ้งกินน้ำด้วยนะคะ มาดูรุ้งกินน้ำยามเช้า ซึ่งย่าย่าทำมากับมือนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะมาบำรุงต้นไม้ค่ะ เพราะต้นไม้ผ่านร้อนมาหลายวันแล้วค่ะ กล้วยเครือนี้ยังไม่สุกนะคะ แต่แสงแดดและความร้อนทำให้ผิวของลูกกล้วยเป็นสีเหลืองค่ะย่าย่าทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้หลายขวดค่ะ วันนี้จะนำไปบำรุงต้นไม้และบำรุงใบไม้นะคะ นี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำไว้ครั้งล่าสุดค่ะ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปประมาณ1แก้ว น้ำในถังนี้ 20 ลิตรนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ มีประโยชน์มากมาย ช่วยตรึงไนโตรเจนในดินทำให้ในดินมีธาตุไนโตรเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งส่งผลให้รากพืชหาอาหารได้ดีขึ้น ต้นพืชเจริญเติบโตค่ะ และช่วยย่อยสลายธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในดิน และกลิ่นของจุลินทรีย์จะทำให้แมลงบางชนิดไม่มารบกวนต้นพืชของเรานะคะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง ในเครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามิน B ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้พืชเกิดกระบวนการสร้างรากได้เร็วขึ้น การใช้เครื่องดื่มชูกำลังจึงทำให้ต้นไม้เติบโตและเร่งรากได้เร็ว เมื่อเร่งรากได้เร็ว ทำให้รากหาอาหารได้ดีขึ้น ก็เป็นกระบวนการของต้นไม้เลยนะคะ รากหาอาหารได้ดี ส่งมายังลำต้น ลำต้นส่งมายังใบ และก็สังเคราะห์แสง ก็นำไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ต้นไม้ก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะ เหล่านี้จะเป็นอาหารเสริมให้ต้นไม้ได้นะคะ อาหารคนที่เรานำมาเลือกใช้กับต้นไม้ มีหลายชนิดค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ชนิดใดกับต้นไม้นะคะ หมุนวนกันไปต้นไม้ก็จะได้ธาตุอาหารต่างๆ มากมายนะคะ ซึ่งส่งผลที่ดีกับต้นไม้คือทำให้ต้นไม้มีใบที่สวย โดยเฉพาะไม้ใบหรือไม้ผลตามที่เราต้องการค่ะ ใส่น้ำลงไปในถังฉีดนี้นะคะ การใส่น้ำลงไปต้องผ่านการกรองก่อนค่ะ เพราะหากเราไม่กรองน้ำ จะทำให้หัวฉีดอุดตันได้ ซึ่งจะเป็นปัญหาใหญ่ การกรองน้ำอาจจะเสียเวลานิดนึง แต่ทำให้การทำงานไม่หยุดชะงักนะคะน้ำเต็มแล้วค่ะ ปิดฝาให้สนิท ยกขึ้นบ่านำไปฉีดพ่นต้นไม้เลยค่ะ พาเพื่อนๆมาดูรุ้งกินน้ำที่ต้นชะอมค่ะย่าย่าทำรุ้งกินน้ำให้เพื่อนๆดูนะคะ โดยการฉีดพ่นละอองฝอยจากอาหารบำรุงนี้นะคะ กระทบกับแสงอาทิตย์ยามเช้า ก็จะเกิดรุ้งกินน้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและเครื่องดื่มชูกำลัง ฉีดพ่นที่ต้นชะอมค่ะ บำรุงใบ และบังเอิญได้เห็นรุ้งกินน้ำในเวลานี้นะคะ คือกระทบทำมุมกันพอดีเลย ก็ฉีดพ่นต้นไม้ไปดูรุ้งกินน้ำก็เพลินไปนะคะ ชีวิตชาวสวนก็อย่างนี้แหละค่ะ หาความสุขในสิ่งที่ทำให้เจอ แล้วชีวิตก็จะมีความสุขทุกๆวันนะคะ ฉีดพ่นต้นมะกรูดด้วยค่ะ ต้นมะกรูดตอนนี้กำลังออกผล มีผลมะกรูดเต็มต้นเลยนะคะ และใบมะกรูดก็ มีอาหารส่วนหนึ่งไปเลี้ยงผล ใบก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ค่ะ ต้องให้สารอาหารทางใบนะคะ คือสารอาหารนี้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ก็จะบำรุงใบมะกรูดให้มีใบใหญ่ยิ่งขึ้นค่ะ ในขณะที่มีผลมะกรูดนะคะ ใบเขาก็จะได้ไม่ขาดสารอาหารค่ะ มะกรูดต้นนี้อายุหลายปีแล้วนะคะ มะกรูดกำลังให้ผลอยู่นะคะ รอให้ผลแก่ตัดผลเสร็จจึงค่อยตัดแต่งกิ่ง ต้นมะกรูดหากเราตัดแต่งกิ่งบ่อยๆ ก็จะแตกใบอ่อนขึ้นมา ซึ่งเป็นใบที่ใหญ่กว่าเดิม ซึ่งทั้งใบมะกรูดและผิวมะกรูดจากผล ก็เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องปรุงอาหารหลายชนิดนะคะ มีสรรพคุณทางยา บำรุงหัวใจ ขับลมในลำไส้ แก้แน่นท้องจุกเสียด ช่วยบำรุงผมให้เงางาม และแก้อาการผมร่วง มะกรูดเป็นพืชผักสวนครัวที่ปลูกครั้งเดียว เก็บกินได้ตลอดไปค่ะ ต้นนี้อายุมากแล้วนะคะ ประมาณ 20 ปีแล้วค่ะ หากเราตัดแต่งกิ่งอยู่เสมอๆ ต้นมะกรูดก็ไม่สูงเกินไปนะคะ แต่หากเราปล่อยทิ้งไว้ให้เขาเติบโตไปตามธรรมชาติ ต้นก็อาจจะสูง และเวลาเก็บใบหรือเก็บผล ก็จะสร้างความยุ่งยากให้กับเราค่ะ เพราะฉะนั้นหมั่นตัดแต่งกิ่งเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย